ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้าน เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจคำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจคำสามตัวเต็งก็ได้มาติดตาม เรื่องราวความฝันกับนาบนค่ะ ค่ะนาบนนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นผู้ชายเนาะค่ะสองคนเพิ่นว่าเนาะค่ะย่างมาไปพ้อนาบนอยู่ทางเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้คุยกันเรื่องเลขเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้ยกมือสู้ขึ้นเนาะค่ะ ยกโซ่ขึ้นให้นบนเบิงเนาะค่ะ เพิ่นก็บอกนบนว่าให้แปลเอาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะ ความฝันของนบนเพิ่นสิให้แนวทางเฮาจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของนบนพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะนบนค่ะ ค่ะกะได้ยินว่านบนนี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นสิฝันจังไดก็ให้นบนนี่เล่าความฝันให้ฟังค่ะ ฝันจังไดค่ะนบนโตวิกนี่
ฝันว่าอัน เขามาบอกนะว่าเลขเลขต่ออีกมันสิออกกันเป๋าคือเก่าเลยเว้ย
อ๋อเขาก็ว่ามันสิออกเป่า
อืมเคยจังซี่เคยจังซี่น้องเอ้ยมันหมายความว่าจังได
เฮ็ดยกหานิ้วกับนิ้วหนึ่ง
อืมอืมก็มี
เขาว่าจังได๋คือแนวนี้เขาสิว่าหกหยัง
หก หก จักแล้วหกห้าหนึ่งหกหนึ่งบ่
หรือว่าหรือว่าหาหนึ่งจังซี่บ่หรือว่าข้างนั้นก็นิ้วหนึ่งข้างนี้ก็หาเนาะ
อืม อืม
ก็ต้องหาหนึ่งเนาะ
อืม
หนึ่งหนึ่งหาจังซี่
อืมห้าห้าหนึ่งหนึ่งบ่
หรือว่า
อืม
นบนว่าหาหนึ่งหนึ่งบ่
อืมหรือเอิ้นห้าหนึ่งห้าหนึ่งบ่
หาหนึ่งหนึ่งหาจังซี่ก็ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นยกขึ้น
อืม อืม
หกนิ้ว
อืม
คันสิว่าหกตัวเดียวก็ก็คือสิบ่แม่นเนาะ
อืม
ก็ต้องหนึ่งห้าเนาะ
อืมหนึ่งห้า
จังไดตอนน่ะบนเพิ่นยกขึ้นแล้วเพิ่นว่าจังได
เนี่ยเลขมันสิออกจังซี่ล่ะงวดที่มาอืมที่สิบหก
เพิ่นว่า อ๋อวันที่สิบหกเพิ่นว่า
อืม อืมมันสิออกจังซี่
เพิ่นก็ยกมือขึ้น
อืม
ข้างนี้ห้านิ้วข้างนั้น
อืม นิ้วหนึ่ง
นิ้วหนึ่งแล้วบนสิแปลว่าตัวใดบัดนี้
ก็หนึ่งห้าเท่านั้นแหล้วเนาะ
ก็หนึ่งห้าเนาะ
อืม ว่าหนึ่งห้า
อ๋อบัดนี้ผู้ยุกนั่นเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้ชาย
อืม
เพิ่นมากันจักคนนะบน
มาสอง
มาสอง
อืม
อ๋อบัดนี้ฮู้จักเพิ่นบ่ผู้เพิ่นยกนั่นยกมือนั่น
บ่บ่รู้จักจักคนบ้านเรานี่ล่ะก็คุ้นๆหน้าอยู่
แต่ว่าเป็นคนบ้านเฮาแต่ว่าคุณน่ะหันหันเป็นหลงๆลืมๆนี่บ่
อืม อืมเป็นเพราะสลัวสลัวนี่นะสลัวนี่นะ
เป็นสลัวสลัว
อืมสิชัดก็บ่ชัด
อืมสิสัตว์ก็บ่สัตว์เนาะ
อืม
บัดนี้จังไดต่อเพิ่นว่าจังไดบัดนี้
ละเลขจอจังซี่ละเพิ่นว่า วันก็เลยว่ามันแม่นอยู่บ่เราว่าข้อยข้อยยังบ่มักซื้อเลขว่า ราคานี่ก็ลองซื้อเบิ่งเพิ่นว่านะ
อืมเพิ่นว่าลองซื้อเบิ่ง
อืม
เพิ่นฮ้องมาบ่
เออเพิ่นน่ะบอก
มีมีเพิ่นมีคนถามเพิ่นบ่เพิ่นจังยกมือขึ้น
บ่ย่างมาสองคน มาว่าเลขเลขต่อวิมันสิออกจังซี่ล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นเว้าเอาเองเพิ่นบ่
เออเว้าเองมาสองคน
อืม
ไปหมายความว่าจังได๋ซะเนี่ยว่าก็ก็แปลเอาเองล่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็ยกขึ้นจังซี่เนาะ
โอ้เพิ่นให้แปลเอาเอง
อืม
นาบนก็เลยแปลเป็นหนึ่งหาบ่
หนึ่งห้าเท่านั้น ถ้ายกสองคนก็จังสิว่าอันอันนี้เนาะ
เพิ่นยกคนเดียว
ยกคนเดียว
เป็นผู้ชายมาเนาะ
อืมเป็นผู้ชายมา
คุณผู้ชายทั้งสองคน
อืม
แต่ว่าผู้ชายนี่น้ำผู้ชายนี่นาบนสิปีตีเป็นตัวเลขตัวใด
ผู้ชายสมมุติอันนี้เฮาก็มีหาคือเก่านะ
เป็นน้ำหาบ่นาบน
อืมผู้หญิงสี่เนาะ
ค่ะผู้หญิงคันฝันเห็นผู้หญิงก็สิเป็นสี่เนาะ
อืม
เพิ่นนาบนเพิ่นตีเป็นหาก็เป็นหาคือเก่าเนาะ
อืมเป็นหาคือเก่า
เพิ่นมาฮอดเฮือนบ่นาบนเพิ่นมา
บ่อยู่ห้วย คือจั่งฝนตกนี่ล่ะ
อ๋อ
คือพ้อกันนี่นะแต่มันเป็นกลางเว็นอยู่ฝนคือจั่งฝนตกนี่ล่ะ
ไปพ้อเพิ่นอยู่ห้วย
อืม
นาบนไปหยังห้วย
ว่าอิหยังเนาะเออว่าสิไปอั่นนี่ล่ะว่าสิไปอั่นหาสอนกุ้งคือหยังว่าสิไปสอนกุ้งนี่ล่ะ
นาบนว่าสิไปหาสอนกุ้ง
อืม
แล้วก็ไปพ้อผู้ชายสองคน
เออฝนตกวันนี้นะทีละเลขตะวีมันสิออกจังซี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากันเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นแม่นบ่
บ่
แต่ว่าเพิ่นเว้ากัน
เพิ่นเว้ากัน
เพิ่นเว้ากันสองคนเพิ่นนั่น
อืมก็อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
อ๋อนาบนนี่ได้ถามเพิ่นคืนบ่
ถามอยู่ถามว่าแปลว่าจั่งใดแปลเอาเองเพิ่นว่า
เพิ่นบอกให้แปลเอาเอง
อืม
นาบนก็เลยมาแปลเป็นหนึ่งห้า
หนึ่งห้าเท่านั้นแหละ
เนาะหนึ่งห้าบาดนี้ผู้ชายนี่นาบนก็เป็นนามผู้ชายนะแต่ว่านาบนเป็นตีเป็นหาเนาะ
อืม อืม
ตีเป็นหาก็ตกเป็นหาคือเก่า
อืม
เพิ่นก็บอกหนึ่งห้า
อืม
อืมแต่ว่าเลขนักมักในใจน่ะบนมีบ่มักตัวใดเดี๋ยวนี้
มี จักบ่บ่ทันมักอยู่งวดอืมอืมอืม
บ่ทันมัก แต่ว่าเห็นแต่ผู้ชายนี่เพิ่นยกมือขึ้นเนาะ
อืมเพิ่นยกมือขึ้น
อืมแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ห้วยอยู่ห้องเนาะเพิ่นบ่ได้มาเฮือนเนาะ
อืม
ค่ะบ้านเลขที่ก็คือสิบ่เกี่ยวหรอกเนาะ
บ่บ่เกี่ยวอยู่ห้วย
ค่ะ เป็นผู้เฒ่าหรือผู้หนุ่มบัดนี้
ผู้คนกลางคน
คนกลางคน
อืมสิว่าเฒ่าก็บ่แม่นสิหนุ่มก็บ่
แต่ แต่ว่าเป็นผีหรือเป็นคนบัดคิดว่า
คนนี่ล่ะคนเรานี่ล่ะ
แต่ว่าบ่ทันตายแม่นบ่
อืมบ่
แต่ว่าก็สิคุ้นๆนะ
คุ้นๆหน้าอยู่
แต่จำบ่ได้
อืม
อืมมาวันนี้ก็ไปหาอยู่หากินนี่เนาะไปพ้อเพิ่นเนาะ
อืม
ค่ะนบนเพิ่นก็ว่าหนึ่งหาได้เนาะ
หนึ่งห้า
ค่ะหนึ่งหานบนเพิ่นก็
ตัวอื่นมันก็แปลบ่ได้เนาะ
ค่ะ เนี่ยเพิ่นยกมือขึ้นจังซั่นเนาะ
อืม
คันสามตัวนี่นะบนสิเอาอันตัวไหนมาใส่
จักสิคิดว่าจั่งใด
แต่ผู้ชายก็หาว่าแม่นสิเป็นหนึ่งหาหาสวัสดิ์บน
หรือมันสิออกกันบ้านเลขที่เก่าว่าหนึ่งห้าหนึ่งห้านี่บ่
หาหนึ่งหาบ่
อืม
หาหนึ่งหาเป็นบ้านเลขที่เก่า
อืม
มันเกี่ยวกับบ้านเลขที่อยู่บ่นะบน
จักแล้วมันมันเคย มันเคยออกเดะ
หรือว่ามัก
อืมมันมันมันเคยออกจั่งซี้นะ
มัก มักหาหนึ่งหา
อืม
หาหนึ่งห้าเนาะ
อืม
ค่ะนบนเพิ่นก็มักบ้านเลขที่เพิ่นหาหนึ่งห้า ค่ะ กะโตคนยกเมื่อขึ้นค่ะกะหนึ่งห้าก็ตรงกันกับบ้านเลขที่เนาะ
อืม ตรงกันกับบ้านเลขที่พอดี
อืม เลขมักในใจของนบนกะห้า หนึ่งห้าค่ะ
อืม
ค่ะความฝันของนบนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่
ก็มีจำนี่เนาะนบนเนาะ
อืม
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทั้งบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณนบนได้หลายค่ะขอบคุณค่ะค่ะคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของนบนค่ะค่ะนบนนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะฝันว่าได้ไปหาอยู่หากินค่ะก็ไปพ้อผู้ชายเนาะค่ะย่างสวนทางมาเนาะค่ะผู้ชายสองคนค่ะเพิ่นเห็นนบนเพิ่นก็ยกมือขึ้น ข้างหนึ่งหานิ้วข้างหนึ่งนิ้วหนึ่งค่ะ นบนกับแปลเป็นตัวเลขเป็นหนึ่งหาค่ะ บ้านเลขที่นบนนี่ก็ห้าหนึ่งห้าค่ะบ้านเลขที่เก่าเพิ่นค่ะ วันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันดำดำด้วยด้วยแห้งแห้งปังปังไปกับความฝันของนบนค่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตามเจคำก็ขอฝากช่องเจคำสามตัวเต็งนำนี้เด้อค่ะค่ะมีแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่หมองใดเจคำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ